นะครับก็ในคลิปนี้นะฮะพวกผมสองคนก็จะมารีวิวอังแกบบอบนะครับ หรือว่ากบยัดไส้นั่นเองครับ โดยที่พวกเราสองคนนะครับก็ได้มาเดินซื้อที่ งานเกษตรจังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับผม จะเป็นยังไงก็รับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ผม
วันนี้ผมจะมารีวิวอะไรครับเนี่ยเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ
อาแกบบอครับ
อังแกบบอบนะครับ
ใช่ นี่ก็ห่อด้วยไอ้กระดาษนะครับ
ครับผม
นี่
น่ากินเชียวนะครับ
น่ากินนะครับ
ให้กล้องดู นี
นี่
Wow.
อันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ หนีบด้วยไม้อะไรนะครับ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ครับ ผมจะมาชิมให้ดูนะครับ ส่วนผสมนะครับ ก็จะมีพวกหอมแดงตะไคร้นะครับ
แล้วก็มีใบมะกรูดด้วยครับ
แล้วก็ส่วนผสมหลักๆก็คือกบนะครับ
ครับผม
นะครับก็สำหรับส่วนผสมของอังแกบบอบนะครับก็มีอยู่หลายอย่างนะครับแต่ที่พวกเรากินนะฮะก็จะมีพวกข่านะฮะมีตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ขมิ้นฮะขมิ้น ใบยี่หร่าครับ หอมแดง แล้วก็กระเทียมครับกระเทียมแล้วก็พริกครับผม พริกนี่ก็พริกอะไรก็ได้นะฮะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยครับมันก็คือ กบครับ
เราจะมาชิมให้ดูเลยนะครับ
ชิมกันเลยครับ
เลยครับ
ผมขอขาตรงนี้นะฮะ
เอาเลยครับ
ขาขวาตากล้องกินไปแล้วฮะ ตากล้องแบบว่า
<laughs> จะกล้องหิวก่อนเลยนะครับ
แซ่บหลายครับ เยี่ยม
เยี่ยมเลยครับ
Wow.
ฟันก็ไม่ค่อยดีนะครับ เคี้ยวไม่ค่อยขาด เคี้ยวไม่ค่อยขาด <coughs> รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติ ค่อนข้างกลมกล่อมเลยครับเนี่ย กินไปเหมือนกินไก่นะครับ
<laughs> จริงๆก็คือมันคือกบนะครับ
อาจจะเป็นไก่ก็ได้นะเนี่ย
ไม่น่าใช่นะครับไก่
แต่มันเป็นกบ ตากล้องกินไหมฮะ ตากล้อง
แซ่บมากเลยครับ
อยากกินนะอยากกิน
ตากล้องอยากกินแล้ว ว่าส่งรูปตอนที่เราถ่ายหน่อย วานเลยครับ
เคี้ยวไม่ขาดนะครับ
วานเลยครับ หิว
อร่อย
ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับแล้วผมก็ขอไปต่อก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย